สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแคส อี พี สามด้วยครับคุณแม่
ครับ
กับคุณแม่นะครับ
เย้ คุณแม่ขอมาชมด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับ ก็สบช่องพอดีครับ เราจะมันจะได้บอมเบอร์แมนสีม่วงนะท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ คุณแม่ก็ขอดูด้วยว่ามันเป็นยังไงกันนะครับ เห็นเขาสนุกกันใหญ่ คุณแม่ก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
วันนี้คุณแม่มาพร้อมกับกำลังใจนะฮะ
ใช่ครับ พกกำลังใจมาเกินร้อยนะครับ
ตอนนี้ครับเราก็จะมาผสมแล้วนะกับ Bomberman นะครับใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันได้พลัง
ได้ครับนี่ครับ ได้ Bomberman ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ สองตัวครับ อืม ตัวใหญ่สองตัวพอตัวใหญ่สองตัวได้ ตัวมังกรครับ
อือหือ
ตัวมังกรตัวมังกรครับได้สีทองครับ เตรียมบอกฮูเล่นะครับหนึ่งสองสามนะฮะเพราะว่าเราจะดันจะได้ Bomberman สีม่วงแล้วนะครับ หนึ่งฮูเล่
เย้เย้
อันนี้นะครับแล้วนี่ครับ Bomberman สีม่วงตัวใหญ่ครับ ฮูเล
เย้
่ อันนี้นะครับเราก็กำลังจะมากดไฟ นะครับ ไฟนะครับ นี่ครับเราปิดเน็ตก่อนนะครับเพราะอย่างที่บอกไปแล้วครับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมันจะกดได้ perfect นะครับ awesome นะครับเราไม่พอใจเลยฮะ ตอนนี้ครับ perfect ครับ
Wow!
อือหือดูครับตะลุมบอลสังเกตที่ Big Brother ของเรานะครับ กระทืบหมาตายเลยนะครับ นี่นะฮะ หมาสีขุ่นตายไปเลยนะครับฮูลิแกน้เราปิ้วเลยนะครับ
โอ ตอนนี้ครับชุลมุนเนี่ยมันรุมมาตุ้มกันใหญ่เลยครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ
Big Brother ตกกระเด็น แต่ของเราเราบอกแล้วนะครับว่า Big Brother เราไม่มีวันตายครับ dominating อืม ตอนนี้นะครับเรากลับมาหน้าแรกแล้วนะครับ awesome นะครับไม่พอใจแล้ว อันนี้ครับเรามาเล่นใหม่ครับ awesome กับไม่พอใจเลยนะครับ เอาไหมครับ Great นะฮะน้องไม่พอใจเลยฮะ perfect ครับ Big Brother กันหน้าเราคือเตรียมผสมนะครับตายเละเลยนะครับโอ้โหสีเขียวเจอสีม่วงนะครับ อืมเละเลยนะครับคุณแม่
ครับ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครับ เราใจหน่อยนะครับ นี่ครับ อืม กระทืบกันใหญ่แล้วนะครับ คุณแม่ก็จะมาดูกับเราด้วยนะครับ Dominating นะครับ
เว้ยคุณ คุณสามใช่ไหมครับลูกเมื่อกี้
ใช่ครับ มีเท่าไหร่ให้หมดเป๋านะครับ เราก็ไปซื้อตัวละครได้ Archer นะครับ Archer นี่คือพลธนูนะฮะ perfect ครับ อืมโอ้โห นี่คือด่านโบนัสครับ เห็นไหมครับ
โอ
โดนตะลุมบ้อลใหญ่ครับ ตัวใหญ่กระเทิบเลยนะครับ ดูครับ เราจะได้เป้าหมายถึงสามพันนะครับ
โห
นี่ครับ
เงินไหลอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูพี่กันแล้วครับ อืม แจ๋ว อืมกระเทือบกระตายเลยนะครับ สวยมากเลยครับ
สามพันสามพันสามพันแล้วค่ะ
โอ้ ยี่สิบเมตรแน่นอนครับ
เย้
ยี่สิบเมตรยัง awesome นะครับ
เย้
โอ้ย เราก็ขำตัวละครนะครับ ได้ Archer สามดาวนะครับ Archer บอก Archer Archer มังกุฎ Archer ทอง เตรียมรับ Archer สีม่วงครับ hooray ครับหนึ่งสอง Hooray ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ Archer สีม่วงมาแล้วนะครับได้ perfect ครับ อืม มันมากแล้วท่านผู้ชม นี่ครับอืม
ขอย้ำอีกคำนะครับว่าอันนี้เป็นความรุนแรงเฉพาะในเกมนะครับ
ในเกมนะฮะ
ในชีวิตจริงเราจะไม่ทำอย่างนี้กันนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ในเกมนะครับ
เล่นเพื่อสนุกครับ เอาให้สะใจเลยครับในเกมครับสะใจแค่ไหนก็ได้ครับแต่อย่ามาทำในชีวิตจริงนะครับ
ครับ
Dominating นะฮะ โหพูดแป๊บเดียวนี่กระเทิบมันหายหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ผู้ปกครองก็คอยบอกบุตรหลานด้วยนะครับ
ไป นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ได้ perfect นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าได้ perfect หรือเปล่า Great หน้าเราไม่พอใจเลยครับ เราต้องเอา perfect Great อีกแล้วนะครับ วันนี้จากมือทิพย์กลายเป็นมืออะไรครับ หยุดไปก่อนนะครับ นี่เรามาด่านร้อยสามสิบสองแล้วนะครับ อืม เราก็ได้ perfect ไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่ครับ พี่มาท่าแล้วก็ทืบตายกันหมดเลยนะครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับคุณว่า
ใช่ครับผม
ตอนนี้นะกระทืบเลยครับตายเลยตายเลยนะครับจังแกที่คูริแกนสีม่วงนะครับมงกุฎครับ Dominating นะครับ
เย้
ตอนนี้นะครับเราได้คูณสองครับให้ครึ่งเป๋านะฮะ
คูณสามอีกแล้วครับ
ตอนนี้ครับซื้อได้ฮูลิแกนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาซ้ำนะครับเราไม่พอใจครับตอนนี้เราอาจจะแข่งกับต่างประเทศนะครับใช่ครับ น่าจะจุบครับ เลเวลสี่ร้อยสามสิบสองครับ ใหม่ perfect ครับดูครับเราจะชนะต่างประเทศไหมครับคุณแม่
ครับ
ลุ้นนะครับ
ลุ้นครับ สู้ๆครับสู้ๆครับ
อืม ดูสีม่วงนะครับแบ็คแมนกวาดเรียบเลยนะฮะ อืมอย่างที่เราบอกเลยครับ บิ๊กบัตเตอร์ตัวใหญ่นะครับสีม่วงขาวๆนะครับเขาสีขาวครับคือไม่มีครั้งไหนที่เขาตายในสนามรบเลยครับ
ลุยเลยครับ ลุยเลยครับ
สี่แยกนรกนะฮะ
ลุยเลยครับ ลุยเลยครับ
ดูครับ ไอไอเขาเล็กนะตายไปแล้วนะครับแต่เขาใหญ่ยังไม่ยอมนะยังสู้อยู่นะครับโอ้โหสีเขียวมีค่าเท่ากับสีม่วงและมีสามตัวเราชนะนะครับผมบิ๊กบัตเตอร์ทั้งแท้เลยนะครับ
เย้
ฮูเร่
เลย
ฮูเร่
อันนี้ครับได้บอมเบอร์แมนกับ โกนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมา collect เหรียญกันนะฮะ ฮูลิแกนกับผสมกันแล้วครับ อืม ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ด่านโบนัสเลยนะครับ จะไปชมครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่านโบนัสนะฮะ เราใจตัวเองไม่ถูกครับ มาถึงด่านเอ่อ ผู้ผิดครับไม่ใช่ด่านโบนัสครับขออภัยด้วยครับคือด่านตัวใหญ่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับตัวใหญ่มากมาเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหนี่มันยักษ์หรืออะไรกันครับนั่น
บิ๊กบัตเตอร์เรากลายเป็นขี้มดเลยนะครับ อืม great นะฮะ perfect ครับ นี่ครับอืมรุมตะลุมบอลกันใจเลยนะครับ
โอ้ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
เข้ามาเลยครับตัวใหญ่ใจมดเข้ามาเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่นี่เข้ามากลายเป็นขี้มดเลยนะครับพอเจอบิ๊กบัตเตอร์เรากระทืบนะครับอืมปิวกระเด็นกระดอนมันกุดหายหักหมดเลยนะครับ อืม
แป๊บเดียวเกลี้ยงเลยครับ
จำไม่ได้ใจ
เย
ละ คุณสามมันปิดอะไรให้หมดเปล่าเลยนะท่านผู้ชม
้ ฮุเร่ฮุเร่
ตอนนี้เราซื้อตัวนั้นได้อาชาตินะครับ อืม สนุกจน แตกเลยนะครับ
เขาสนุกกันอย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่ครับแต่เราจะจำความรุนแรงนะมันเล่นกันในเกมนะฮะ อย่ามาทำในชีวิตจริงนะฮะเพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อท่านผู้ชมได้นะครับ
ครับความรุนแรงไม่ดีนะครับ
เกรนะเราก็วันนี้ก็ สนุกมากเลยครับเป็นอันว่าเล่นจบแล้วนะ แล้ว ท่านผู้ชมสนุกไหมครับตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับกดไฟนะฮะก็จะขอกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ